เมื่อการเล่นสนุกนั้นสามารถใช้เล่ห์เหลี่ยมได้ เรื่องนี้จึงเกิดขึ้น เพื่อนเขาแนะนำสองนักแทงระดับเทพที่ไม่มีใครชนะได้ของที่นี่ แต่เขาคนนี้บอกว่าจะชนะให้ดู โปรสนุกเกอร์ขอเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เขาเปิดเกมด้วยการแทงน้ำหนักที่พอดี แต่ทว่าลูกทุกลูกแทบไม่ขยับเลย เขาคิดว่านี่เป็นความผิดพลาดของตัวเอง แต่เพื่อนของเขากลับพบว่านี่มันคือการโกงชัดๆ เขาเลยโดนถีบสั่งสอน คราวนี้ตาเขาแทงบ้างแล้ว เขาใช้ไม้เสริมเพื่อยิงลูกไกลๆ แต่โปรสนุกเกอร์กลัวว่าเขาตุกติกเลยใช้มือของเขาแทน แต่พอเขาแทงลูก โปรสนุกเกอร์กลับใช้เหลี่ยมแก้แค้นเขาบ้างแล้ว ดูเหมือนว่าเกมนี้จะโกงยังไงก็ได้ ขอให้ชนะก็พอ โปรสนุกเกอร์อีกคน เอาไม้สองหัวมากะจะยิงจนหมดโต๊ะ ซึ่งเขาก็แทงแม่นซะด้วย มันกำลังจะลงหลุม แต่ทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คิด เล่ห์กลการโกงของพวกเขานั้นไกลกว่าที่ใครจะนึกถึงจริงๆ ในขณะที่พวกเขากำลังคิดแผนการโกงว่าจะเอายังไงดี เขาก็ยิงลงหลุมไปที่เรียบร้อย แต่พอหันมาอีกมุม เขากลับเจอลูกขนาดมหึมาที่ยิงยังไงก็ไม่มีทางลง แต่ใครจะสู้เทพแห่งการโกงแบบเขาได้ หลังจากยิงออกไปเขาไปแหวกมุมโต๊ะออก เลยได้แต้มไปซะอย่างนั้น ทั้งคู่ปรึกษากันและนี่คือทางสุดท้ายที่เขาจะชนะเกมนี้ จับเทพแห่งการโกงยึดไว้กับมุมโต๊ะ และยิงกระแทกหน้าเขาอย่างไม่ลังเล